ไปดูเรื่องนี้กันหน่อย เมื่อเช้าก็นำเสนอไปในสนามข่าวเจ็ดสีนี่นะครับ เพราะอยากจะรู้มูลเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเหมือนกับกำลังเคลียร์หรือมีปัญหาหรือมีปากเสียงหรืออะไรกันอยู่สักอย่างหนึ่งหน้าสถานบันเทิงกลางเมืองสุพรรณบุรีเลย แล้วปรากฏว่ารถกระบะคันสีขาวคันนี้ขับมาจอดรถกระจกลง
ค่ะ
เอาปืนออกมายิงใส่กลุ่มคนที่กำลังเคลียร์กันอยู่ ยิงไปที่ได้ยินเสียงในคลิปเนี่ยชัดเจนเนี่ยสามครั้ง มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้ห้าคนสามคนโดนยิงสองคนโดนแทง เอาไปดูภาพตอนรถกระบะไปยิงเขาหน่อย เนี่ยคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุบันทึกภาพเอาไว้ ช่วงเวลาจะเขียนอยู่ในกล้องวงจรปิดเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาที รถกระบะสีขาวคันนี้ มือปืนขับเข้ามาจอดก็หยุดเหมือนหยุดอยู่ตรงกลางถนนอย่างนั้นเลยแล้วเล็งปืนใส่วัยรุ่นที่กำลังเคลียร์ปัญหากันอยู่ หลายนัดเลยคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจวิ่งหนีคมกระสุนกันหนูแตกตื่นตกใจ แล้วก็พอยิงเสร็จปั๊บเขาก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางแยกแขวงการทางสุพรรณบุรีเหตุการณ์นี้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเจ็บห้าคือถูกยิงสามถูกแทงสอง ในเจ็บห้าเนี่ยสาหัสหนึ่งคนนะครับ
อ่าทีนี้ทางตำรวจก็ไปยังจุดเกิดเหตุนะคะไปหาเบาะแสเพื่อที่จะติดตามตัวกลุ่มมือปืนเนี่ยแหละมาดำเนินคดีนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามือปืนคนที่ก่อเหตุก็คือนายแสบได้เข้ามอบตัวตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีแล้วนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังเค้นสอบปากคำอยู่ค่ะ
ก็เนี่ยเบื้องต้นสารภาพว่า ตัวเองพาเมียไปนั่งดื่มกินไปดื่มไปดิ้งกันอยู่ในสถานบันเทิงแห่งนี้ คู่กรณีมาประมาณสิบคนแก๊งนั้น
อืม
เมาแล้วขึ้นไปเต้นบนโต๊ะเสร็จแล้วก็เขม่นกันในนั้นก็ออกมามีปากเสียงกันหน้าร้านตัวเองก็เดินไปที่รถพร้อมกับภรรยาขับรถออกไปแล้วก็ไปหยุดแล้วไปยิงใส่เขา ก็มันมีปัญหาเขม่นกันนะข้ามีของข้าต้อง ยิงซะหน่อย ไม่ได้คิดถึงอนาคตใดๆโอ้แต่ว่าโดนแทงเดี๋ยวต้องไปดูว่าใครแทงนะแต่ยิงอะยิงมาจากเขาแน่ละแต่ว่าแทงนี่ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเขาขยายผลอะไรกันให้ชัดเจนก่อนเพราะเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเอง
อันนี้เจ็บห้าเลยนะ ค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ